สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอินอีกแล้วนะคะ วันนี้อินจะพาไปเล่นเกมพูดเขียวนะคะ ไปจ้า อินพกทุนมา 1,000 บาทนะทุกคน วันนี้ทุนน้อย ขอน้อยๆหน่อยนะคะ ขอแบบขอเยอะๆหน่อยนะ ทุนยิ่งน้อยๆอยู่ โอเค ไปจ้า เมื่อกี้มือลั่นนะทุกคนไปกดเบ็ดละ100โอ้ยตายแล้ว เบ็ดละ30ก็พอค่ะไปจ้า แต่อินว่าเกมนี้น่าจะเข้าดีนะทุกคนเพราะว่าอินไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้ว วันนี้อินอาจจะพูดน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงแทบไม่มีเลย จริงๆ โอ้โห จากไอแล้วก็มาแบบไม่มีเสียงจ้า สภาพ จะเกลือไหมเนี่ยทุกคน จะเข้า free spin ให้เรามั้งไหมเนาะวันนี้ สวยอยู่นะ สวยนะ อินเนี่ยสวยเลยนะวันเนี้ยมาแบบเงียบ โอ้โห พอได้อยู่ เอมา ขอเอมา อือหือ ถ้าเอมาก็หมดกระดานเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห สวย ขอเป็นอะไรก็ได้ โอ้ถังเบียร์ โอ้โห สวย เห็นมันได้แบบนี้ โอ้โห ก็สวยไปเลยสิครับ โอ้โห อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แทบจะไม่ไหวเลยเนาะทุกคนเนาะว่าไหม เดี๋ยวก็ฝนตก เมื่อวานฝนตก วันนี้แดดร้อน โอ้โห ปรับสภาพร่างกายไม่ทันกันเลยทีเดียวจ้า อินไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะคะ ไปจ้า สวย ถังเบียร์มา ถังเบียร์แถว2แถว3ไม่มา โอ้โห เหลืออยู่แค่นี้เองนะ เฮ้ย จะใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โห ก็ล้างกระดานไปดิครับ เจมา ขอเจ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย สวย ขอเป็นเอ ทำไมใจร้ายแบบนี้ จะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วนะครับ ขอคิวมา ขอคิวแถว2แถว3โอ้โห โผล่มาแล้วไม่ให้อะไรไม่ต้องโผล่มาเลยนะโอ้ยอะไรเนี่ย ไปจ้า เออ ขอเจหน่อยจ้า ขอเจ โอ้โห เจก็ไม่มา เคก็ไม่มาอะไรครับเนี่ย ขอสวยๆหน่อยครับ เออ โอ้โห แทบจะไม่ได้อะไรเลยอะทุกคน เออ โอ้ยขอหน่อยจ้าขอหน่อยจ้า ทำไมมันเงียบแท้ โอ้โห โอ้ เสียงก็ยิ่งแหบ โอ้ทุกคนเหลืออยู่แค่นี้แล้วเหรอ โอ้โห หัวใจจะวาย โอ้ย โอ้โห ทำไมทำกันแบบนี้ โอ้ยขอต่อชีวิตสวยสวยยังพอได้ต่อชีวิต โอ้โห โอ้โหไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะเข้า คิดว่าจะเกลือซะแล้ววันนี้ ขออีกหน่อยจ้าขออีกหน่อยจ้า ขอสวยๆจ้า เออ โอ้โหโอ้โหสวย เออโอ้โหวายคู่ก็มา scatter มาแล้วทุกคน เออ ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขอ scatter อีกหนึ่งตัว ขอ scatter อีกหนึ่งตัวทุกคน โอ้โห โอ้โหได้ scatter อีกหนึ่งตัว ยอดไปเลยครับ สุดยอดไปเลย สวย โอ้โหก็มาดีครับก็มาดีครับ เออมาดูกันทุกคนว่าเราจะได้คืนไหม มาดูกันทุกคน โอ้โห อันนี้ยังแบบได้กลับคืนมานิดหน่อยแล้วโอ้โหสวย สวย ไปไปขออีกยาวๆขออีกยาวๆ ขออีกยาวๆโอ้โห ทำไมไม่มาครับเนี่ย
DJ PP.
ทำไมไม่มา ขอขนมปังมา ขอขนมปังมา โอ้โห คิดว่าจะไม่ได้คืนซะแล้ว คิดว่าจะไม่ได้คืนซะแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห คิดว่าจะไม่ได้คืนซะแล้วทุกคน โอ้โหทั้งเบียร์มาเต็มกับ โอ้โห เป็นเสียงมากก็เจ็บคอนะทุกคน ทุกคนจะฟังอินรู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้โหเสียงเหมือนผู้ชายเลย อินต้องขออภัยในความที่เสียงไม่มีด้วยนะทุกคน
You're listening to DJ PP.
เจ็บคอมากทุกคนไม่ไหว โอ้โหได้มาขนาดนี้ โอ้ย เมื่อกี้ที่อินหายไปนะทุกคนคืออินเจ็บคอมากเลยอินเลยไปกินน้ำนะทุกคน ได้มา 2,000 กว่าบาทถือว่าสุดยอดมาก
You're listening to DJ PP.
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอินไม่ไหวจริงๆสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะฝากกด Subscribe กดติดตามให้อินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ